ศึกษาสถาบันการศึกษาเห็นไหมครับแววของความเป็นครูอาจารย์ของอาจารย์ประเสริฐมันฉายออกมา มันมีแวว นะครับมีแวว
ตรงนี้
เรื่องต่อไป เรื่องประกอบกิจกรรมงบการคิดขอสมุดหนึ่งเล่ม ต่อไปนี้ ทางฝ่ายกิจการนักศึกษานั้น จะมีสมุดให้กับนักขอบคุณมากจ้ะ หนึ่งเล่ม นักศึกษาจะต้อง เก็บไว้ จนกระทั่งจบการศึกษา เริ่มตั้งแต่หน้าป แต่ละหน้าสีจะแตกต่างกันออกไป เริ่มตั้งแต่
เฮ้ยคนนี้สวยสุดเลย
ถ้าไม่มีรูปไม่เข้าบ้าน บ้านเรียนให้การดู
ดูทำทุกตายเลย
ลูกออกมาทำหน้า
ไม่ต้อง คนละลังเลย
เดียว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 
อุ้ย
อันนี้ผมไม่รู้ ไม่ต้องทำโบนาลูก
ต่อคนละลัง
โน่นตามลูกพี่ผมโคตรมือหลายร่างผมไม่เคยโกรธเลยปัวตีปัวแล้วก็ผม
แล้วไปตองคนละลังเจอกันหน่อยวันนี้
ด่วนเลยนะ
วันเลย
ต้องการพยานไหม
หนึ่งต่อหนึ่งเอาพยานด้วย
ผมนี่เป็นกรรมการให้
มี มีข้อแม้ด้วยอย่าร้อง
เตรียมมาก่อนเลย
อย่าร้อง
หลังปลูกต้นไม้เอา
ผม
กับและก็มีลายเซ็นของครูเธอจะไม่จบการศึกษา ครูจึงมีมาตรการตรงนี้ ให้เธอมีความกับ
ได้บอกในหลวงได้ว่าปลูกแล้ว เธออย่ามาทำให้ <laughs> ดูทำเข้ามาถ่ายใกล้ๆเลย
เขาตามหลักปลูกต้นหัวมุมตามหลัก ที่เขาปักไว้อะ รับมือใคร
เกษมถ่ายแล้วเดี๋ยวส่งไปในมือถือหน่อยนะ
ครับผม
เดี๋ยวในหลวงไม่เชื่อ
ได้ไหมผู้หญิงมันไม่มีดู มึงมีคุณได้ไงเจ๊
นี่
โอ้โห แฟนมันอาจารย์ดูหน้าแฟนมัน
ให้ผู้หญิงขุด
เอา จืด เดี๋ยว แก้วกัน
นี่เขาเอาเสียงเขาขุดได้ใช่ไหม
โอ้
เดี๋ยว รีบ เปล่าไหนอาจารย์เนี่ยเปล่า
ก็คุณระลึกวันนี้เลิกก่อน
ไอ้ยะ
ไม่ โอ้ยกลางน้ำหมดเลย ดึงไม่ขึ้นทำเป็นเหรอผู้หญิงเนี่ย
คนช่วยของผมนะใครอย่าตีนะคนละคนนะ คนละคนจับทิ้งนะ ไอ้สันมึงอย่าเที่ยวมองมันหมาหมานะมึงระวังนะไอ้สันหน้ามองทั่วพ้นหมาหมา <coughs> ฮัดใจนี่ใส่เมืองลักส่วนมาไม่ได้นะไอ้โอ้ในสุมนะ โอ้ตีแค่บอแอดไปแล้ว
จานบอกได้เลยถ่ายได้เอง
ลองจับดูนะ มันทำแข็งแรงว่ะ ไม่เหมือนไอ้ตัวนี้ ทำอะไรเนี่ย
คุณหนักน้อย
นั่งบนรถ
นี่